สวัสดีค่ะ ชมลายมือ channel นะคะ วันนี้ต่อเนื่องด้วยเส้นใจอีกเส้นหนึ่งค่ะ เป็นลายมือตัวอย่างที่เราจำลองขึ้นมานะคะ ดูเส้นใจเส้นนี้นะคะ ตรงตรงเลยค่ะ คุณผู้ชมและวิ่งมาหยุดอยู่ตรงนิ้วกลาง นะคะ ลักษณะของเส้นใจแบบนี้หมายความว่า คุณเป็นคนปากกับใจตรงกัน พูดจาเชื่อดเฉือน นะคะ แล้วก็ตรงฉินด้วย ไม่ชอบอะไรที่มันแบบ ไม่ชัดเจนไม่ยุติธรรม นะคะ ชอบความตรงไปตรงมา แบบนี้เขาเรียกว่า ตรงฉินนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือลักษณะเส้นใจแบบนี้ค่ะ ไม่มีคู่ครองก็ได้ สามารถอยู่คนเดียวได้ หรือที่อีกแบบหนึ่งก็คือ อยากอยู่แบบเงียบๆอยากเข้าทางธรรม หันหน้าเข้าทางธรรมพูดง่ายๆว่าบั้นปลายชีวิตถ้าไม่มี ครอบครัวหรือสุขสบายแล้วเนี่ย ตัวเองเนี่ยพร้อมที่จะ หันหน้าเข้าทางธรรมนะคะ บางคนถือศีลนุ่งขาวห่มขาวโกนหัวเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ